สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาคุยกันเรื่องพายเขมรปู่อ้วนหมอเวียงอีกสักชุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ พายเขมรปู่อ้วนหมอเวียงนะครับสาวเขมรนะครับเพื่อนๆตายท้องกลมตายโหงนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับผมสาวเขมรนะครับ ตายท้องกลมตายโหงนะครับปู่อ้วนหมอเวียงนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูกันนะครับ ครับ พายเขมรนะครับเพื่อนๆน้ำดำเมี่ยมเลย น้ำดำเมี่ยมเลยเท่าอยู่ข้างใต้นะครับข้างบนเป็นไขมันนะครับเพื่อนๆสีเปลี่ยนเลย ครับเอามาให้ดูกันนะครับ ชมกันเพลินๆนะครับ นะครับพายเขมรเนาะ สาวเขมรเนาะ เขมรเขามีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันนะวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงตายเป็นอันมากนะ นะคนไหนมีความรู้เขาจับฆ่าหมดนะเขาไม่ได้ทำที่เดียวนะมีการทำกันหลายๆที่นะ ก็เลยทำให้วัยรุ่นคนเขมรคนมีความรู้ตายเป็นอันมากนะครับเพื่อนๆน่าสงสารพวกเธอมากเลยนะครับเพื่อนๆเอามาให้ดูนะครับส่วนตัวเป็นพายที่ผมชอบนะครับผมใช้แล้วผมว่าเก่งทุกขวดนะครับเขาจะเวลาเราใช้พกค้าขายเนี่ยเขาจะดลจิตดลใจให้คนเข้าร้านตลอดเลยนะครับเพื่อนๆแต่อำนาจของเขามีไม่เท่ากันนะครับเพื่อนบางวันก็เงียบๆก็มีนะครับเพื่อนแต่ถ้าดีอะคือดีทั้งวันนะครับเพื่อนๆขายกันแบบไม่ได้หยุดนะครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งในพายที่ผมชอบนะผมว่าเก่งทุกขวดนะพายเขมรนะเพื่อนๆอย่าไปสนใจว่าเขาจะเป็นคนต่างชาติหรือยังไงนะครับเพื่อนๆเราสื่อสารถ้าเราทำบุญให้เขาบ่อยๆเราสามารถสื่อสารกับเขาได้หมดนะครับ เพราะเขามีแค่ดวงจิตเขาใช้ดวงจิตสื่อสารเขาไม่ต้องใช้ภาษาเหมือนเราแล้วครับเพื่อนๆ ขอเพียงให้เราทำบุญให้เขามากๆแล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้เขาเท่านั้นนะเพื่อนๆ ไม่ไปไหนหรอกครับเพื่อนๆ เราให้เขาเท่าไหร่เขาก็ให้เรากลับเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเราเล่นอะไรเราต้องเล่นให้มันแบบสุดๆนะครับเพื่อนๆเราจะได้เรียนรู้เป็นการเรียนรู้ของเรานะครับเพื่อนๆอย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้นะครับเพื่อนว่าน้ำมันพายเพียวๆอ่ะมันเป็นยังไงน้ำมันพายผสมอ่ะมันเป็นยังไงสีแบบเนี้ยมันผสมอะไรมันผสมว่านมันผสมน้ำมันจันทร์ มันผสมอะไรหลายๆอย่าง บางทีนะครับเพื่อนๆน้ำมันพรายคนเดียวกันเนี่ยแต่ละขวดก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตำราท่านไม่ได้ลนแค่ส่วนเดียวนะครับเพื่อนๆท่านลนจากทุกส่วนของร่างกายนะครับ ถ้าลนจากส่วนที่มันเน่าอ่ะกลิ่นมันก็จะค่อนข้างแบบมีกลิ่นนะครับเพื่อนๆกลิ่นเหม็นๆนะครับแต่ถ้าเป็นลนจากตรงไขมันนะครับเพื่อนๆมันก็ไม่เหม็นนะครับเพื่อนๆผมเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าผมเคยเคยได้มาหลายๆขวดแบบแบบเดียวกันและกลิ่นไม่เหมือนกันก็มีนะครับเพื่อนๆถ้าลนจากคนละที่กันนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดพายท้องกลมเกิดจับลูกมาแล้วเอาลูกมาลนด้วยอ่ะก็มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกันนะครับเวลาเอาเด็กมาลนนี่ต้องลนไฟอ่อนๆนะครับลนไฟแรงๆไม่ได้นะครับ หกเจ็ดเดือนก็เป็นตัวแล้วครับเพื่อนๆนะครับอันนี้พายเขมรนะครับเก่งทุกขวดนะครับเพื่อนๆผมใช้แล้วผมมีประสบการณ์ทุกขวดนะครับเพื่อนๆเวลาเราจะเราจะเราจะบอกอะไรลูกค้าเราเราต้องเราต้องมีความรู้เราต้องลองใช้งานดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่าว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับ จากประสบการณ์ที่มีมาลูกค้าก็ก็มาเช่าอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจะขวดใหญ่ขวดเล็กพอเวลาขวดเล็กพอจะหมดก็ต้องมาเอาเพิ่มนะครับเพื่อนๆถ้าของมันไม่ดีเขาคงไม่มาเอาเรื่อยๆนะครับเพื่อน โอเคนะครับเพื่อนมนสมุทรสาคร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม มีราคาแน่นอนครับเพื่อนๆ